แต่คนที่สร้าง Impact ได้มากเหลือเกินของซีซั่นนี้ คงต้องยอมรับครับว่าเป็นลุยส์ ดิอาซเป็นสเปคใหม่ที่บาเยิร์นอาจจะไม่ค่อยได้มีครับจากอดีตที่ผ่านมา โอเคครับ เคยมีตัวริมเส้นที่เลี้ยงบอลดีกินตัวได้ต่างๆนานา แต่ดิอาซเพิ่มเติมในเรื่องของความแบบความหวือหวาเหนือความคาดหมาย เทคนิคระดับสูง เล่นงานกดดันแนวรับคู่แข่งตั้งแต่ต้น มีลูกบ้า มีลูกเสี่ยง มีลูกเซอร์ไพรส์เยอะ อย่างล่าสุดเนี่ยช็อตที่ปั่นโค้งมุมแคบเกมที่เจอกับอูนิโอนเบอร์ลิน ไอ้มุมตรงนั้นเนี่ยมันมีการประมวลผลออกมาว่าโอกาสที่จะเป็นประตูเนี่ยค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เต็มร้อยนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำแต่ดูดิอาซปั่นยัดเข้าไปลูกนั้นนะครับต่อให้ผลมันจะลงเอยด้วยการเสมอกันก็ตามแต่ แต่มันเป็นประตูที่มันแบบตอกย้ำครับว่าการดึงดิอาซเข้ามานั้นมันสร้าง Impact มากๆ มันเป็นกลิ่นใหม่รสใหม่ ที่บ้าดีเดือดเหนือความคาดหมายระห่ำสุดโต่งมากๆ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นตัวรุกแดนบนที่ดูผสมผสานได้อย่างลงตัวครับ เคนก็มีความเก๋ากึ๋นประสบการณ์ โอริเซ่ยังสดยังคงแบบทะลุทะลวงเติบโตขึ้นไป ดิอาซมาพร้อมในวัยที่แบบพีคสุดๆ และความแตกต่างที่บาเยิร์นไม่เคยเห็นมาก่อน ส่วนตัวด้านในครับจอมทัพเนี่ยนะฮะเราทราบใช่ไหมครับว่าจามามูเซล่านั้นบาดเจ็บยาว กองบนีแก้ไขด้วยการขยับอัลแซสนาบรีครับเข้ามาเล่นตรงกลางด้วยความเข้าใจครับที่อยู่กับทีมมานาน ทักษะการ control ครบเครื่อง จากที่เคยเล่นตัวริมเส้นครับมีความปราดเปรียวกระชากลากเลื้อยแต่ตอนนี้นาบรีมีความเก๋ามากควบคุมเน้นบอลจังหวะเล่นฉลาดไม่ต้องมากความครับแต่ทุกครั้งสามารถสร้างความแตกต่างได้และยังมีตัวสดใหม่อย่างเดนัดคาร์ลเจ้าหนูอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีที่พร้อมจะเป็นตัวหมุนเวียนลงมาทีไรก็ฮือฮาตลอดมันจึงทำให้แดนบนนั้นครบเครื่องมากๆคุณมีทั้งตัวเก๋าประสบการณ์คุณมีทั้งตัวพีคที่สร้างความแตกต่างคุณมีทั้งเด็กดาวรุ่งที่พร้อมจะเติมความสดเติมความใหม่และถ้าเรามองไปที่บรรดาตัวรุกในตำแหน่งตัวจริงของกองปานีนะจะเห็นค่าเฉลี่ยที่น่าสนใจมากครับแฮร์รี่เคนยิงไป ยี่สิบสาม ประตู สาม แอสซิสต์หลุยส์ ดิอาซยิงไป สิบเอ็ด ประตู ห้า แอสซิสต์โอลิเซ่ เจ็ด ประตู เจ็ด แอสซิสต์แซสนาบรี สี่ ประตู สี่ แอสซิสต์เรียกได้ว่ามันหลากหลายมากซึ่งตัวเลขทั้งหมดครับเกิดขึ้นในช่วงเวลาเพียงแค่ สิบเจ็ด เกมแรกโหดมากๆครับ